สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ อ้าววันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่ วันนี้นะคะพี่ขาเป็น EP 162 นะคะพี่ขาอ้าวยังไงฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่ๆอ้าวนี่เป็นช่องทางการติดต่อนะคะพี่ขา 0849158065 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมนะพี่แอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยจ้ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ขากราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านมีพระพี่รับชมกันนะคะพี่ขาหนึ่งชุดเช่นเคยเนาะพี่เนาะเรามาดูรายการแรกกันนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ดู่ปี 22นะคะพี่ๆเนื้อโลหะผสมนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ปี 22นะคะพี่ขาเหรียญหล่อนะพี่นะรายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ดู่นะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าสภาพยังเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะด้านหลังนี่ชัดเจนนะพี่จ๋าเดี๋ยวไม่ชัดเจนยังไงนะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า อ้าวรายการนี้เป็น เหรียญหล่อหลวงปู่ดู่ปี 22 เนื้อโลหะผสมนะพี่นะนี่นะคะอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยจ้ะรับไปนี่พร้อมใช้ได้เลยนะคะพี่ขาอ้าวชุดนี้เลยสวยๆเลยนะพี่จ๋านี่นะคะหลวงปู่ดู่นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อรายการถัดมาเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่นะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดแบบนี้เลยนะคะพี่ขา นี่นะพี่หลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาเหรียญนี้เป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่ปลุกเสกปี 32นะพี่นะนี่พี่ดูกลีบบัวกลีบจีวรนะพี่จ๋าคมสวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาสภาพยังดูสวยงามมากๆเลยนะคะพี่ขาผิวเดิมๆนะพี่ขานี่นะพี่นะผิวเดิมๆสวยๆเลยนะคะพี่ขา นี่เป็นด้านขอบนะพี่นะขอบเป็นแบบนี้เลยจ้ะอ้าวรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาหลวงปู่ดู่ปลุกเสกนะพี่นะนี่เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะปี 32แบบนี้เลยนะคะพี่ขา นี่นะคะ สวยๆเลยพี่จ๋า พี่ๆที่สนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่จ๋าพี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางนะคะพี่ขา รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดกันนะคะพี่ขาแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันนะพี่นะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่ปลุกเสกปี 32นะคะพี่ขาสวยๆผิวเดิมๆเลยนะพี่ขาลุ้งๆวิ้งๆเลยพี่จ๋าอ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ดู่นะพี่นะนี่นะคะพี่2525แบบนี้เลยนะคะพี่ขา เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะพี่จ๋านี่ค่ะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่จ๋านี่นะคะพี่ตัวหนังสือรายละเอียดยังคมชัดสวยดีอยู่นะพี่จ๋า มีตอกโค้ดด้านข้างแบบนี้นะพี่จ๋านี่นะคะพี่เป็นเหรียญเสมา หลวงปู่ดู่ปี25มีตอกโค้ดข้างนะพี่นะนี่นะจ๊ะเป็นด้านขอบข้างมีตอกโค้ดแบบนี้นะจ๊ะ อ้าวนี่เป็นด้านหลังนะพี่ด้านหลังนี่คมชัดสวยมากๆเลยนะคะพี่ขาเหรียญยังสภาพดูสมบูรณ์อยู่เนาะพี่เนาะดูดีอยู่นะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ดู่ปี25นะคะพี่มีตอกโค้ดด้านข้างนะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นลักษณะเสมาหลวงปู่ดู่ปี25นะคะพี่ๆสนใจติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะจ๊ะรายการนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นงามเอกนะพี่นะ นี่นะคะมีชื่อพระอาจารย์ฟั่นอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ขารุ่นงามเอกนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยจ้า นี่นะคะอยู่ในเลี่ยมนะจ้าพี่ๆรับไปพร้อมใช้ได้เลยจ้าพี่จ๋า เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ขารุ่นงามเอกนะคะ สวยๆเลยนะพี่จ๋า เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะอุดมสมพรนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ พี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆที่สนใจนะพี่นะติดต่อกันเข้ามานะพี่ 0849158065 นะคะแม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาพี่ๆที่สะดวกเป็นบริการเก็บเงินปลายทางติดต่อกันโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสั่งได้เลยจ้ะว่าจะเอาองค์ไหนเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะอ้าวรายการถัดมาเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขา นี่นะพี่นะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะคะพี่เป็นเนื้อเมฆพัดเก่าๆสวยๆกลีบบัวงามๆกลีบจีวรสวยๆคมกริบแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่เป็นด้านหลังเนาะพี่เนาะนี่นะคะพี่เป็นลักษณะเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาเนื้อเมฆพัดเก่าๆกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะ นี่นะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะ นี่เป็นด้านใต้ฐานนะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดเนาะพี่เนาะ รายการถัดมาเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขานี่นะคะเป็นองค์สีทองนะพี่นะเป็นองค์สีทองเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนี่นะคะ สวยๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นลักษณะขุนแผนหลวงปู่ทิมเนาะพี่เนาะนี่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะตะกรุด2ดอกตะกรุด2ดอกนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมมีชื่อหลวงปู่ทิมด้านบนตรงนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีตะกรุดสีทอง2ดอกนะพี่จ๋าเป็นสีเนื้อเดียวกันกับองค์ขุนแผนเลยนะคะพี่เป็นสีเดียวกันกับองค์ขุนแผนเลยนะคะพี่คะ รายการนี้เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมมีตะกรุด2ดอกนะคะพี่คะฝังตะกรุด2ดอกเนาะพี่เนาะนี่นะคะยังไงสนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่นะ 0849158065 นะคะ รายการถัดมาเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขาชมเนาะพี่เนาะเล็กๆแบบนี้เลยนะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นด้านขอบนะพี่นะขอบเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่จ้ะ รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขามีเกศานะพี่จ๋านี่นะคะมีชื่อหลวงปู่โต๊ะชัดเจนเนาะพี่เนาะวัดประดู่ฉิมพลีแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะนี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆอ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ขา อ้าวพี่จ๋าเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะพี่นะนี่นะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะพี่นะเก่าๆสวยๆจ้ะนี่นะคะ นี่เป็นด้านขอบนะพี่นะขอบเป็นแบบนี้เลยจ้ะ สวยงามนะพี่จ๋าเก่าๆเก่าแบบสวยๆงามๆเนาะพี่เนาะนี่นะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อจงเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่นะคะ ประมาณนี้นะพี่จ๋ายังไงดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะรายการถัดมาเป็นเหรียญเจริญพรนะคะพี่ขาหลวงพ่อคูณปี36นี่ค่ะ มีตอกโค้ดแบบนี้นะพี่จ๋าเป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณปี36นะคะพี่ขาเหรียญยังดูสวยตัวหนังสือยังคมชัดอยู่นะพี่นะใบหน้าใบตาหลวงพ่อคูณชัดเจนนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณปี36นะคะพี่นี่นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่เมตตามหานิยมมียันแบบนี้นะคะพี่ขา2536เนาะพี่เนาะนี่นะคะพี่ ชัดเนาะพี่เนาะไม่ชัดเจนยังไงนะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆยังไงติดต่อกันเข้ามาเนาะพี่เนาะ0849158065นะคะพี่ขาแม่บ้านถ่ายรูปเพิ่มเติมให้เนาะพี่เนาะนี่นะคะเป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณนะคะรายการถัดมาเป็นเหรียญหน้ากากเงินนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะหน้ากากเงินหลวงพ่อคูณนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ เรียมแบบสวยๆพร้อมใช้ทั้งสององค์เลยนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงพ่อคูณนะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญหน้ากากเงินหลวงพ่อคูณนะจ๊ะพี่จ๋า สวยๆเก่าๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าสวยมากๆเลยนะพี่องค์นี้รายละเอียดยังสมบูรณ์อยู่โค้ดชัดเจนนะพี่นะ นี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋า สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋าปี36เช่นกันเนาะพี่เนาะนี่นะคะ นี่ค่ะพี่จ๋าเป็นลักษณะเหรียญหน้ากากเงินหลวงพ่อคูณปี36นะคะพี่มี2เหรียญมาฝากให้พี่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะเพาะเลี่ยมไว้ใช้เลี่ยมพร้อมใช้นะพี่จ๋ายังไงติดต่อกันเข้ามาเนาะพี่เนาะอ้าวรายการนี้นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงปู่ไข่ห่วงเชื่อมนะคะพี่ขา สวยๆเก่าๆเลยนะพี่จ๋าเป็นหลวงปู่ไข่ห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ห่วงเชื่อมจ้ะพี่จ๋า เก่าๆสวยๆเลยนะพี่อันนี้เป็นด้านขอบนะพี่จ๋า ขอบเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่นะ นี่จ้ะนี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋าด้านหลังนี่นะคะพี่เป็นลักษณะห่วงเชื่อมแบบนี้เลยนะพี่จ๋าไม่ชัดเจนยังไงแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะยังไงติดต่อกันเข้ามาโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ะพี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางแม่บ้านมีนะจ๊ะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้าเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันนะพี่นะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ห่วงเชื่อมนะคะ อ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบยนะพี่จ๋านี่นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบยเก่าๆนะพี่จ๋าดูคราบความเก่ามาตามซอกตามหลืบเนาะพี่เนาะเก่าๆกันแบบนี้เลยจ้ะนี่เป็นด้านขอบนะพี่จ๋า พลิกไม่ทันหันไวยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ขายังไงติดต่อกันเข้ามาเนาะพี่เนาะ 0849158065 นะคะสำหรับพี่ๆที่ add ไลน์ไม่เป็นนะจ๊ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ขานี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบยเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่จ๋า รายการถัดมาเป็นนางพญาเก่านะคะพี่ขา นี่นะคะพี่มีแร่ดอกมะขามผุดขึ้นมานะพี่จ๋า บ่งบอกว่าเก่านะคะพี่ขานี่นะคะมีแร่ดอกมะขามผุดขึ้นมาโชว์ความเก่ากันมันๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะนางพญานะคะพี่ขา เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่จ้ะ เป็นนางพญาเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่จ๋าสวยๆเก่าๆเลยเนาะ นี่นะคะ รายการนี้เป็นนางพญานะพี่จ๋าเก่าๆกันเลยจ้ะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นนางพญาเก่านะคะพี่ขา รายการถัดมาเป็นสมเด็จเก่านะพี่นะ มี3องค์นะพี่จ๋าดูความเก่ากันนะพี่อันนี้เป็นองค์ที่1นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่1นะคะพี่ขามีปิดทองเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่จ๋า นี่นะคะ เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่1นะพี่นะ นี่เป็นด้านขอบนะพี่จ๋าขอบเป็นแบบนี้จ้ะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่ด้านหลังนะจ๊ะพี่จ๋ายังมี ทองที่ปิดไว้อยู่ประปรายนะพี่นะนี่นะคะ เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่1นะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ประมาณนี้นะจ๊ะพี่ รายการถัดมานะพี่เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่2นะจ๊ะพี่จ๋านี่พี่จ๋าเป็นเนื้อเก่าๆหนึบๆหนืดๆกันแบบนี้เลยนะพี่จ๋า นี่นะคะ รายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่2เนาะพี่เนาะ นี่ค่ะพี่สวยๆเก่าๆสภาพยังดูสมบูรณ์อยู่นะคะพี่ขา ไม่มีรอยแตกรอยบิ่นเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋าด้านหลังนี่นะคะ เป็นร่องรอยความเก่าเป็นเนื้อด้านหลังเนาะพี่เนาะ เนื้อแห่งร่องรอยความเก่ากันนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่2นะคะเก่าๆกันแบบนี้เลยจ้ะ อ้าวรายการถัดมาเป็นสมเด็จเก่าองค์ที่3นะพี่จ๋า นี่นะพี่จ๋าอ้าวนี่เป็นลักษณะสมเด็จเก่าองค์ที่3นะคะพี่ๆ1 2 3 4 5 6 7ชั้นนะคะพี่คะ8นู่นนะคะพี่คะ2 4นี่นะพี่เป็นลักษณะสมเด็จเก่าองค์ที่3นะพี่นะนี่เป็นเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆเลยนะคะพี่ขานี่เป็นด้านขอบแล้วพี่นะ ขอบเป็นแบบนี้เลยนะพี่จ๋านี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋าด้านหลังสมเด็จเก่าองค์ที่3นะพี่นะ สวยๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ รายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่3นะพี่จ๋า นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นสมเด็จเก่าองค์ที่3เนาะพี่เนาะ รายการถัดมานะพี่ เป็นรูปถ่ายหลวงปู่เผือกปี12นะจ๊ะพี่จ๋ามาในซองพลาสติกนะคะพี่นี่นะคะเป็นรูปถ่ายหลวงปู่เผือกนะคะพี่ขาวัดกิ่งแก้ว2512เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะด้านหลังเป็นยันนะพี่จ๋ามีเป็นยันแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นรูปถ่ายหลวงปู่เผือกนะคะพี่ขามาในซองใสๆเนาะพี่เนาะเป็นถุงกระดาษไอ้ถุงใสๆค่ะ ด้านหลังมีเป็นยันแบบนี้นะพี่จ๋า นี่นะคะเป็นรูปถ่ายหลวงปู่เผือกเนาะพี่เนาะอ้าวรายการถัดมาเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขานี่นะพี่จ๋าเป็นลักษณะกิ่งเก่าๆนะพี่นะนี่ค่ะพี่รายละเอียดนี่สวยงามมากๆเลยนะคะพี่ขาพี่ดูกลีบบัวนะพี่นะ รอยปักหมุดรูปประคำนะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาก้นตอกหมายเลขนะพี่นะเดี๋ยวไปบ้านให้ชมหมายเลขกันนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่ เป็นลักษณะพระกิ่งนะคะพี่ขากิ่งหลวงปู่ทิมเนาะพี่เนาะก้นตอกหมายเลขนะคะพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ขาเป็นลักษณะก้นตอกหมายเลขนะคะพี่ขารายการนี้เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมก้นตอกหมายเลขนะคะพี่ขา นี่จ้ะพี่เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ขาประมาณนี้เนาะ รายการถัดมาเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมเช่นกันนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขา สวยๆเลยนะพี่นะนี่นะคะพี่เป็นลักษณะ พระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาเป็นก้นเงินนะคะพี่ขามีตอกโค้ดนะพี่นะรายการนี้เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมก้นเงินนะคะตอกโค้ดตอกหมายเลขนะพี่จ๋า นี่นะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะพี่จ๋ามีตอกหมายเลขด้านหลังแบบนี้ตอกโค้ดนะพี่นะแต่ไปบ้านให้ดูมีโค้ดนะคะพี่ขาเป็นก้นเงินนะพี่จ๋ารายการนี้เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมก้นเงินนะพี่นะนี่นะคะพี่ เป็นลักษณะพระกิ่งหลวงปู่ทิมก้นเงินนะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่ เก่าๆกันแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆเลยเนาะพี่เนาะมีตอกหมายเลขนะคะพี่ขาตอกโค้ดเนาะพี่เนาะ นี่นะคะรายการนี้เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะพี่นะ รายการถัดมาเป็นขุนแผนพายคู่นะคะพี่ขาหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะพี่นะดูนะพี่จ๋าเป็นพายคู่เก่าๆกันนะพี่นะพี่ดูค่าความเก่ากันนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาวัดระหารไร่เป็นพายคู่นะคะพี่ขุนแผนพายคู่หลวงปู่ทิมแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่เป็นด้านหลังนะพี่นะด้านหลังมีเป็นร่องรอยแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะเก่าๆแบบนี้นะพี่นะเดี๋ยวไงติดต่อแม่บ้านกันมานะพี่จ๋า 0849158065 นะคะ รายการนี้เป็นขุนแผนพายคู่หลวงปู่ทิมนะคะพี่ขานี่ค่ะ รายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นเหรียญนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อปานนะพี่นะ นี่นะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาวัดบางนมโค2485นะพี่นะเป็นเหรียญพศลึกอยู่นะคะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ พี่ๆที่สนใจก็ดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะพี่ขาติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ ขอรูปเพิ่มเติมนะพี่แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ขารายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อปานวัดบางนมโค2485นะพี่นะนี่นะคะพศลึกอยู่นะจ๊ะพี่จ๋า รายการถัดมาเป็นพระปิดตาเงินยวงนะคะพี่ขา นี่นะพี่เป็นปิดตาเงินยวงเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะเป็นพระปิดตาเงินยวงเก่าๆเลยจ้ะ นี่นะคะพี่ เป็นลักษณะพระปิดตาเงินยวงนะพี่จ๋าเก่าๆกัน นี่นะคะ นี่ค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาเงินยวงนะพี่นะเก่าๆกัน แบบนี้เลยเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ เป็นพระปิดตาเงินยวงนะพี่จ๋าเป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ รายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ขา นี่นะจ๊ะพี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ขานี่ค่ะหลวงพ่อคงวัดซำป่างามนะคะพี่ขา ชัดๆนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมนะพี่จ๋าสวยๆเลยพี่รับไปนี่พร้อมใช้ได้เลยนะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดซำป่างามนะคะ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคง2483นะคะพี่ขาวัดซำป่างามเนาะพี่เนาะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่จ๋านี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงเนาะพี่เนาะ สวยๆเลยจ้ะ พี่ๆที่สนใจติดต่อกันมาได้นะพี่นะ0849158065นะคะรายการถัดมาเป็นซุ้มกอนะจ๊ะพี่จ๋าซุ้มกอเก่าๆมีแร่ดอกมะขามผุดขึ้นมานะพี่นะเก่าๆบ่งบอกว่าเก่านะจ๊ะพี่จ๋ามีแร่ดอกมะขามแบบนี้เลยนะพี่นะผุดขึ้นมานะคะพี่ขานี่ค่ะโชว์เนื้อความเก่านะคะพี่ขา สวยๆเลยนะพี่รายการนี้เป็นซุ้มกอนะคะพี่ขาซุ้มกอเก่ามีแร่ดอกมะขามผุดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะพี่ขาบ่งบอกว่าเก่ามากๆเลยนะจ๊ะพี่นะรายการนี้เป็นซุ้มกอเก่านะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ รายการถัดมานะพี่รูปเหมือนปั๊มนะคะพี่หลวงพ่อโสธรปี 2500 นะคะพี่คะ รายการนี้เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อโสธรปี 2500 นะคะพี่คะ นี่นะคะดูขอบข้างปั๊มนะพี่นะเก่าๆกันสวยๆกันเลยนะพี่จ๋าปั๊มชัดๆแบบนี้นะคะพี่เขียนว่าโสธร 2500 แบบนี้นะคะพี่ขา รายการนี้เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อโสธรปี 2500 นะคะพี่ นี่นะจ๊ะนี่เป็นใต้ฐานนะพี่นะใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเก่าๆกันแบบนี้เลยจ้ะ รายการถัดมาเป็นพระปิดตานะคะพี่ขานี่นะคะ เป็นพระปิดตาตุ๊กตาเล็กหลวงปู่โต๊ะนะพี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะนี่นะคะพี่ดูเนื้อกันนะพี่จ๋ารับไปนี่พร้อมใช้ได้เลยนะพี่นะเลี่ยมไว้แบบนี้นะคะ นี่นะพี่นะมีร่องรอยการกระเทาะนิดนึงนะพี่นะแต่คือแตกบิ่นคือบิ่นเราไม่มีปิดบังนะคะพี่ขารายการนี้เป็นพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาเล็กหลวงปู่โต๊ะเนาะพี่เนาะ รับไปนี่พร้อมห้อยได้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะพี่ขาเป็นเหรียญ1 บาทนะคะพี่ขาหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะพี่นะมีตอกโค้ดแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเป็นเหรียญ1 บาทหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะพี่จ๋ามีตอกโค้ดแบบนี้นะโค้ดชัดๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9นะคะพี่ขานี่ค่ะ สวยๆเลยนะพี่นี่นะคะเป็นขอบเหรียญนะพี่ขาขอบเหรียญ1 บาทนะพี่นะ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะพี่จ๋านี่นะคะ เป็นเหรียญ1 บาทนะคะพี่ขา1 บาทหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกพ.ศ. 2505นะคะพี่ขาเหรียญ1 บาทนะคะเหรียญนี้นะพี่นะปู่โต๊ะปลุกเสกนะคะพี่ขามีตอกโค้ดแบบโค้ดชัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะพี่ขาพี่ดูโค้ดกันเนาะชัดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ รายการถัดมาเป็นสมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรนะคะพี่ขา เป็นสมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรเก่าๆกันแบบนี้เลยนะคะพี่นะ นี่จ้ะ นี่นะคะเป็นสมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรเนาะ นี่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเก่าๆเป็นสมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะจ้าพี่จ๋าสวยๆเก่าๆกันเลยจ้า รายการถัดมาเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะจ้าพี่จ๋านี่นะพี่ดูเนื้อกันนะจ้าพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เป็นด้านขอบนะพี่นะด้านขอบแบบนี้เลยแล้วก็เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะตะกรุด2 ดอกนะพี่นะ นี่จ้ะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่ ด้านหลังนะพี่นะมีชื่อหลวงปู่โต๊ะยันชัดๆแบบนี้วัดประดู่ฉิมพีนะพี่จ๋าชัดเจนมากเลยนะพี่นะพี่ดูยันดูด้านขอบดูด้านยันนะพี่นะ สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะพี่นะมีตะกรุด2ดอกนะคะพี่ๆสวยๆยันชัดๆตะกรุด2ดอกนะพี่จ๋าอ้าวรายการถัดมานะพี่นะเป็นปิดตานะคะพี่ขา นี่นะพี่นะเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพิมพ์ปั้นนะพี่จ๋าเป็นเนื้อผงพิมพ์ปั้นนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะที่พี่จ๋าเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่ขาพิมพ์ปั้นเนาะพี่เนาะ สวยๆเลยนะพี่นะ แบบนี้เลยนะจ้าพี่นี่นะคะสนใจติดต่อกันมานะพี่จ๋า 0849158065 นะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ขาเดี๋ยวบ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันเนาะอ้าวรายการถัดมานะพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญนะคะพี่ขาเหรียญชินราชนะพี่นะ เหรียญชินราชหลวงพ่อทอนนะคะหลวงพ่อทองนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ขา วัดดอนสะท้อนนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเป็นเหรียญ ชินราชหลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อนนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นเหรียญชินราชนะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะพี่นะ วัดดอนสะท้อนปี2480เนาะพี่เนาะเหรียญพศลึกอยู่นะคะพี่ขาสภาพก็เป็นสภาพใช้เก่าตามกาลเวลานะพี่นะรายการนี้เป็นเหรียญ ชินราชหลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อนปี2480นะคะพี่ๆยังไงสนใจติดต่อกันมา 0849158065 นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นตะกรุดเก่านะคะพี่ขาตะกรุดเก่าลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ขาน่าจะประมาณ1 2 3ประมาณ4นิ้วนะพี่จ๋าความยาวเนาะพี่เนาะอ้าวส่องดูเนื้อกันนะคะพี่ขานี่ค่ะพี่เป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้แม่บ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่ขา กราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆวันนี้ก็ ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ขา 0849158065 นะคะพี่ๆ ติดต่อกันเข้ามาพี่ๆจะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาก็ได้นะคะพี่ขาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขา นี่นะคะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะพี่ขา 9158065นะคะพี่ขาแม่บ้านขายพระบ้านจ้า เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขา รบกวนพี่ๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะพี่ขาอ้าววันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ๆแม่บ้านต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC ที่น่ารักไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงติดต่อกันเข้ามาเนาะพี่น้องแม่บ้านขอจบคลิป EP ที่162ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า